สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตั้มเกษตรพอเพียงเกษตรมือใหม่ครับท่านผู้ชมครับ หายหน้าหายตาไปหลายวันครับผมไปทำงานอยู่บนดอย เรามีภารกิจสำคัญที่จะต้องไปทำงานก็ ห่างหายไปสิบวันนะครับวันนี้ก็จะกลับมาถึงบ้านแล้วก็จะมาทำ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ดูแลผักชีใบเลื่อยนะผักชีใบเลื่อยหรือผักชีฝรั่ง นะดูแลอย่างไร นะครับ ให้มันมีใบ ได้กินตลอดทั้งปีนะครับ วันนี้ก็จะมา บำรุงดูแลผักชีใบเลื่อยหรือผักชีฝรั่ง นะในแปลงตรงนี้นะครับในแปลงตรงนี้ สำหรับพี่น้องเกษตรมือใหม่นะครับที่ปลูกพวกผักชีใบเลื่อยหรือผักชีฝรั่งไม่ว่าจะปลูกในกระถาง จะปลูกใน แปลงนะครับ ถ้าเราอยาก มีใบผักชี นะได้กินตลอดทั้งปี นะครับท่านผู้ชมก็ต้องหมั่น อันที่หนึ่งเลยครับอันอันที่หนึ่งเลยก็ต้องหมั่นตัดดอกของมัน นะดอกผักชี นะ เวลาออกดอกมันนะท่านผู้ชมต้อง ต้องต้องหมั่นตัดนะครับถ้าเราจะกินใบนะครับ ตัด ตัดดอกมันออกนะครับตัดดอกมันออก เมื่อเราตัดดอกออกอย่างเงี้ยมันก็จะมีใบให้เรา ได้กินตลอดทั้งปี อันที่สอง ถ้าเราปลูกลักษณะแบบนี้ท่านผู้ชมครับ ถ้าท่านผู้ชมมีเยอะแบบนี้มีแปลงเยอะแบบนี้ ถ้าอยากให้มันขยายพันธุ์เอง นะเราก็ควรจะเหลือดอกของมันไว้สัก หนึ่งถึงสองดอกนะหนึ่งถึงสองดอกหนึ่งถึงเขาเรียกว่าช่อดีกว่าเนาะหนึ่งช่อถึงสองช่ออันนี้ผมจะเหลือไว้เนี่ยสองช่อ นะครับเพราะว่า เดี๋ยวรอมันแก่มาเนี่ยมันแก่มานะช่อมันแก่ดอกมันแก่มาเม็ดมันก็จะหล่นลงนี้ หล่นลงแปลง มันก็จะมีต้นใหม่ ขึ้นมาเรื่อยๆ นะครับมันก็จะขยายเต็มแปลง ถ้าเราไปตัดทิ้งหมด นะครับเราก็จะได้กินแต่ใบก็จะมีต้นเดิมนะต้นอ่อนๆต้นใหม่มันก็ไม่มี นะครับก็เหลือไว้บ้างนะครับเหลือสักช่อหรือสองช่อ แต่ถ้าปลูกในกระถางเนี่ยเรา ถ้าเราเหลือ เหลืออะไรเหลือช่อดอกมันไว้เยอะ มันก็ไม่มีใบให้เราได้เก็บกินอีกนะครับเพราะนั้นผู้ชมก็เลือกเอา นะจะเหลือไว้กี่ช่อดี ขั้นตอนต่อมานะครับหลังจากที่เรา เอาหญ้าอะไรออกเสร็จ นะครับเอาหญ้าอะไรออกเสร็จ นะครับ ตัดยอดตัดดอกมันออกเรียบร้อย ก็ต้องมาพรวนดินครับท่านผู้ชม นะพรวนดิน ต้องมาพรวนดินในแปลงมันนะครับ เราต้องพรวนก่อน เมื่อพรวนดินเสร็จนะครับก็ใส่ปุ๋ย นะใส่ปุ๋ยหมัก นะท่านผู้ชมมีปุ๋ยหมักอะไรก็ใส่ได้หมดนะครับ แต่ถ้าใครมีปุ๋ยหมัก ขี้วัวก็จะดี นะมีปุ๋ยหมักขี้วัวก็จะดีเพราะว่า พวกปุ๋ยหมักขี้วัวขี้ควายอะไรพวกเนี้ย ขี้แพะขี้ม้าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันมีพวกมีไนโตรเจนเยอะ เนาะมีไนโตรเจนเยอะ จะช่วยให้พวก ผักชีใบเลื่อยของเราเนี่ยใบงามนะใบใหญ่ใบงาม นะ ใบอวบ ได้เก็บกินตลอดทั้งปีนะครับ นะสำหรับพี่น้องมือใหม่ที่ เพิ่งปลูกนะครับเพิ่งปลูกก็มาแนะนำกันนะครับ ส่วนพี่น้องมือเก่าที่รู้แล้วเก่งแล้วก็ ผ่านไปเลยครับไม่ต้อง เสียเวลามาเปิดคลิปดูครับผ่านไปเลยครับ นะสำหรับพี่น้องมือใหม่เราก็มาแนะนำกันเนาะ ก็พี่น้องมือใหม่เราก็มีเยอะ การใส่ปุ๋ยก็ท่านผู้ชม ก็อย่างน้อยก็เดือนละครั้ง นะครับเดือนละครั้ง เราก็ควรจะใส่อย่างน้อยเดือนละครั้งนะครับ เพื่อให้ สารอาหารและอินทรีย์วัตถุ ในแปลงของเราเนี่ยมันมีอยู่ตลอดเวลา นะ พืชผักก็สามารถที่จะได้ เอาไปเก็บเอาไปดูดกินไปใช้ไปเลี้ยงต้น ต้นของมันได้ตลอดเวลา เนี่ยต้องตัดดอกมันออกครับผมไม่ได้อยู่ดอกยาวเลย ไม่ได้อยู่บ้านสิบกว่าวันดอกยาวเลย กลับจากดอยมาก็มาเป็นไข้ท่านผู้ชมเสียงอาจจะ แปลกๆไปนิดนึงนะครับ กลับจากดอยมาก็เป็นไข้ เป็นไข้หวัด เสียงอาจจะ แปลกๆไปนิดนึง สำหรับตรงนี้ก็จะเป็นหอมแย่นะครับ หอมแย่ นะถ้าทางเหนือเขาก็จะไปแกงใส่หน่อไม้สด เนาะ หน่อไม้สดทาง ภาคอื่นๆเขาก็ไปกินกับพวกขนมจีนกินกับน้ำพริกน้ำพริกอะไรหมดได้หมด นะครับ อันนี้ก็เป็นกุ้ยช่าย กุ้ยช่ายก็ แตกดอกแล้ว ก็แสดงว่ามันแก่ หลังจากที่ ได้ ถอนหญ้าพรวนดิน ตัดดอกออกนะครับแล้วก็ใส่ปุ๋ยหมัก นะใส่ปุ๋ยหมักก็วันตอนนี้ก็ จะลดราดด้วยจุลินทรีย์ สังเคราะห์แสงนะครับ จะลดราดด้วยจุลินทรีย์จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ก็ใช้ประมาณหนึ่งแก้ว ในตัวของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับ นะพี่น้องถ้าเรามีเยอะ ก็สามวันลดราดทีหนึ่ง จุลินทรีย์เรามีไม่เยอะก็ทุกๆห้าวันหรือทุกๆเจ็ดวัน นะครับหรือทุกๆสิบห้าวันก็ ไปกำหนดเอาเองได้นะครับ เมื่อเราใส่แล้วก็ลดราดอย่างนี้ครับ ลดราดอย่างนี้ เสร็จเรียบร้อยครับท่านผู้ชม ผักชีใบเลื่อย ถ้าเรามีการดูแลอย่างนี้ตลอด นะครับมันถอนหญ้า ถ้าไม่ว่าจะปลูกในแปลงหรือปลูกในกระถางมันถอนหญ้าพรวนดิน ใส่ปุ๋ยนะครับใส่ปุ๋ยก็เดือนละครั้ง หลังจากใส่ปุ๋ยเสร็จก็ รดราดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง หรือมีจุลินทรีย์อื่นๆก็สามารถที่จะมาลดราดได้ ข้อสำคัญที่สุด ต้องการให้ ผักชีใบเลื่อยหรือผักชีฝรั่งของเรามีใบกินตลอดทั้งปี ก็ควรหมั่นตัดดอกมันทิ้ง ตัดดอกมันทิ้งนะครับ หรือท่านผู้ชมอยากให้มันขยายพันธุ์ นะอยากมันให้มันขยายพันธุ์ มีเมล็ด ที่มันหล่นลงไปในดินในแปลงของเราเนี่ยออกเป็นต้นกล้าต้นเล็กขึ้นมาอีกก็ควรจะเหลือไว้สัก ช่อหรือสองช่อนะไว้ห่างๆกันนิดนึงของผมนี่ไว้มุมนู้นอันหนึ่งตรงนี้อันหนึ่งนะครับห่าง ห่างห่างไว้สามที่นะครับแล้วก็หัวแปลงอันหนึ่ง ก็เวลามันแก่มาเนี่ยมันก็จะได้เม็ดมันก็ได้หล่นลงไป นะมันแก่เม็ดก็หล่นเวลาเรารดน้ำรดลงไปมันก็จะงอกเป็นต้นใหม่ขึ้นมาอีกในแปลงของเราก็จะเต็มไปด้วย ผักชีใบเลื่อยแล้วก็ เราก็จะได้เก็บกินตลอดทั้งปีนะครับก็ต้องดูแลอย่างเงี้ยถ้าเบอร์ก็ให้มันต่อเนื่องนะครับมันต่อเนื่อง นะครับเราก็จะมีพวกนี้พืชผักพวกนี้ ไว้เก็บกินในบ้านเรานะครับตลอดทั้งปีนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ